ถัดมาเนี่ยกำลังจะมาพูดถึงสี่ข้อ
อืม
ที่ว่าเมื่อกี้คำถามสี่
สี่ข้อ จริงๆแล้วไม่ได้เชิงคำถามนะ
อืม
แต่ว่าพระพุทธองค์ชวนพระสารีบุตรซึ่งพระสารีบุตรเนี่ยเป็นพระอรหันต์ผู้มีปัญญาสูงปี๊ด
ที่สุดอืม
เพราะฉะนั้นไปถามคำถามยากๆหรือไปคุยเรื่องยากๆเนี่ยมันชิล
อ่า
อืม
ความเท่กว่านั้นก็คือว่าเราต้องถามคำถามง่าย
อ่า
อืม
ๆให้แบบถามง่ายเบอร์นี้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะสิ่งที่ที่พระพุทธองค์ชวนคุยก็คือคุยว่าความสุขพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไปมีอะไรบ้าง
อืม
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 ตอบ
ไม่รู้สิปัจจัยสี่ทั้งหมดมั้ง
อ่ะถ้าอย่างนี้มันดูง่ายมันก็แบบเรานี่คือสิ่งที่เราต้องการเรียกว่า needs ใช่ป่ะ needs ของเรามีอะไรบ้างมีอาหาร
อ่ะ อืมอ่า อืม
เครื่องนุ่งห่มยา
เครื่องดื่ม
อืม
สาโลก
รักษาโรคอะไรนู่นนี่ก็ว่าไป
อืมอืม
อืม
ปัจจัยสี่ปัจจัยเดี๋ยวนี้มีปัจจัยห้าหกมีโซเชียลมีโทรศัพท์อะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่สิ่งที่พื้นฐานของมนุษย์ทุกคนเนี่ยแสวงหาความสุข
อ่า อ่ะ
ว่าความสุขพื้นฐานของมนุษย์หลักๆมันมีแค่สามอย่าง
อืม
หนึ่งคือการอยู่กับธรรมชาติ
อืม
เพราะเราต้องการธรรมชาติถูกไหม
อืม
อืม
เราต้องการอากาศหายใจ
ครับ
อืม
เราต้องการน้ำดื่มเราต้องการอาหารเรา
อืม
อืม
ต้องการความเป็นธรรมชาติเพื่อเรายังเป็นมนุษย์ถึงจะอยู่ได้
อืม
ถูกไหมนี่คือต้องการธรรมชาติสองก็คือว่าเราต้องการโซเชียลเราต้องการพบปะมนุษย์
สังคม อ๋อ
เรามีความมนุษยสัมพันธ์ดีไม่ดี มนุษย์ไม่สามารถอยู่คนเดียวได้มันต้องมีความสัมพันธ์กับบุคคล
อืม
อืม
ต่างๆนี่คือถ้าความสัมพันธ์ดีเราก็มีความสุข
อืม
ถูกปะเออ
อืมอืม
ในข้อแรกก็เหมือนกันถ้าธรรมชาติดีเราก็มีความสุข
อืม
ครับ
ทำไมเราถึงแสวงหาจะไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
ทำไมเราอยากไป เอ่อเขาใหญ่
อ่า
เราอยากไปเชียงใหม่ไปขึ้นดอยไปดูวิวสวยๆอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วอากาศตรงนี้ไม่มีเหรอ
อืม
ก็มีแต่เราแสวงหาธรรมชาติถูกไหม
อืม อืม
นั่นยังไงมนุษย์ทุกคนแสวงหาธรรมชาติทั้งหมด
อืม
อืม
ทั้งที่มันมีน้อยๆแต่หนึ่งก็คือธรรมชาติเนาะสองคือสังคมคือความสัมพันธ์กับบุคคล
อืม อืม
สามคือกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ อะไรถ้าเราคิดคิดง่ายๆคืออะไรที่มันเกิดประโยชน์กับเราอะ
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคอะ
อืม
ใช่ไหมแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นทริคนิดนึงที่มันทำให้เกิดข้อที่สี่
อืม
คือถ้าเป็นกิจกรรมที่เกิดประโยชน์ทั่วๆไปเช่น เราหิว
อืม
เรากินข้าวก็จบ
อืม อืม
ถูกป่ะเรารู้สึกไม่สบายร่างกายอาบน้ำก็จบ
อืม
อาบน้ำที่ต้องใช้อะไรครับ
สบู่นาถะ
เจ
ต้องใช้สบู่นาถะ
ค่ะ
อืม
กลิ่นกุหลาบค่ะ
นะครับ
อือฮึ
อืม
อ่า
นั่นสบู่นาถะใช้สบู่เสร็จไม่พอต้องไงนะ
โลชั่นค่ะบอดี้โลชั่น
ต้องโลชั่นต้องสระ
อ่าน้ำนม
อืม
ผมด้วยอ่า
ข้าวค่ะ
อืม
นะ
โอเค
ทุกอย่างฮะ
ขายของแล้ว
<laughs> ค่ะ
อืม
อืม
อ่าค่ะ
นั้นถ้าพื้นฐานเรามีแค่นี้เนี่ย
อืม
นี่คือความสุขพื้นฐานเนี่ยมนุษย์ทุกคนต้องมี
อืม
ซึ่งก็ดูเป็นปกติเนาะ
อืม
แล้วเราก็จะมีคำพูด ในว่าในสมัยก่อน คนเราอยู่กับธรรมชาติเยอะ
อืม
ได้เปรียบคนสมัยนี้คน
อืม
อ่า
สมัยนี้อยู่กับเทคโนโลยี
อ่า
คนสมัยนี้ก็เอ้ยพูดอะไรอย่างเงี้ยดูถูกอ่ะ
อ่า
นึกออกไหม
อ่า
ถามว่าคนสมัยนี้ เขามีข้อด้อยหรือมีข้อดีต่างกันไหมมี
อืม
อ่ะในข้อแรกเนี่ยคือสมมติคนสมัยก่อนเวลาคนที่ไม่ชอบอยู่กับเพื่อนฝูง
อืม
ฉันอินดี้ฉันจะไปอยู่คนเดียว
อืม
เวลาฉันไปอยู่กับเพื่อนแล้วรู้สึกดราม่ารำคาญ
อืม อืม
เขาก็จะหนีอยู่กับธรรมชาติ
อืม
ถูกปะง่ายเดินไปนิดเดียวก็ถึงธรรมชาติแล้ว
อืม อืม
มีต้นไม้ใบหญ้าไปปลูกผักไปอะไรเงี้ยสบาย คนสมัยเนี้ยพอเรามันดราม่าสังคมไปไหนวะ
อืม
มันไปหาธรรมชาติยากไง
อืม
อืม
ธรรมชาติที่มีก็น้อยลง
อืม
อืม
ที่มีอยู่ก็ห่วยแตก
อ่ะ
อืม
อ่ะพูดจริงถูกป่ะเราอยู่บนคอนโดสูงๆเราเครียดอยู่กับสังคมทะเลาะกับพ่อกับแม่
อ่ะ อ่ะ
อ่า
จะไปดูธรรมชาติเปิดประตูไปเห็นน้ำไหมเห็น
อ่ะ
อากาศมีอู้วิวสูงสวย
อ่า
อ่ะ
น้ำก็เน่า <laughs> ใช่ป่ะ
อ่ะ
อากาศก็ พี เอ็ม
อ่ะ
โอ้ตาย
อืม
ทำไงอ่ะต้องหาหาทางลงทุนบินไปไกลไปต่างประเทศไปขึ้นดอยเพื่อไปสูดอากาศบริสุทธิ์ฟืดแล้วกลับมาสูด
อืม
พี เอ็ม ต่อ
อืม
นี่คือความเสียเปรียบ
อืม
ของคนสมัยนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคนสมัยก่อนเขาอยู่ใกล้ธรรมชาติแล้วเขาจะไม่มีความทุกข์
อืม
เขาก็มีเหมือนกัน
อ่าฮะ อืม
ครับ
เพราะพอเวลาเขาเบื่อกับธรรมชาติเวลาเขาไม่รู้จะจะจัดการกับชีวิตยังไงเขาก็ต้องไปหาที่พึ่งที่มันแปลกๆที่มันตอบสนองนี้คือตอบสนองความต้องการที่มันไม่มีสิ้นสุดของมนุษย์ เราก็รู้ว่าเรากินข้าวจานหนึ่งเราก็อิ่ม
อืม
ถูกป่ะ
อืม
คนสมัยก่อนก็ทำได้ประมาณนี้
อืม
ก็กินได้แค่นั้นแต่สมัยนี้เท่
อืม อืม
ยังไง
อยากกินอะไรปุ๊บสั่งครับ
อ่าใช่
อ่า
ถูกไหมอาหารก็มีให้เลือกใช่อยากอยากกินอาหารอร่อยๆก็มานาถาอย่างเงี้ย
อยากกินต้องได้กิน ใช่ Delivery ก็ได้
อื
เออ
ม
ตอนนี้สั่งทางไลน์แมนได้ค่ะ
ถูกไหมสั่งไลน์แมนก็ได้อย่างเงี้ยมันก็มีการตอบสนองนี้ที่มันแตกต่างกันออกไป
อืม
อืม
นั้นความสุขตัวที่สี่ที่มันโผล่มาที่มันไม่เคยเป็นความสุขพื้นฐานมาก่อน มันดันเสลอโผล่มา แล้วไอ้ตัวนี้คือตัวปัญหาของมนุษย์นี่แหละ
อืม
เขาเรียกว่ากามสุข
อืม
คือสุขที่เสพด้วยด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจ
อ
ครับ
แล้วมันืเกินความจำเป็น
ม
อาหารเนี่ย อันนี้เป็น แต่ก่อนก็กินอะไรที่มันก็ก็กินได้ใช่
ง่าย
อืม
พอเวลาเราไปลิ้มรสอะไรที่มันอร่อยแล้ว
ๆอ่า
อืม
เราจะไม่สามารถกลับไปกินของเก่าได้อีกแล้วเพราะรู้สึกว่ามันไม่อร่อย
อ่าถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง
ประมาณนี้ใช่ไหมเราเคยกินซูชิแบบข้างทางก็กินได้
อืม เหมือนขนมสมัยเด็กๆอ่ะที่เรารู้สึกอร่อยตอนเนี้ยกลับไปกินเอ้ยทำไมเออตอนนั้นอร่อยอะไรอ่ะอืม
เออ ใช่ อะไรวะ ใช่ คือเนี่ยมันมันคือความการที่มันเป็นกามสุขหรือเขาเรียกว่าสามิสสุขคือสุขภายนอก
อืม
ที่หาเท่าไหร่มันก็จะไม่สิ้นสุด
อืม
มันจะหาหาหาไปเรื่อยๆอร่อยแล้วก็จะอร่อยขึ้นมาอีก
อืม
พออร่อยไปเรื่อยไอ้ของที่มันเคยกินแล้วมันไม่อร่อยแล้วมันกินเข้าไปไม่ได้แล้วอ่ะมันจะมีความกระแดะในใจขึ้นมาทันทีว่าแบบไอ้นี่มันไม่อร่อยอ่ะ
อืม อืม อืมเบื่อ
ฉันเออฉันเบื่อแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะหาไปซึ่งตัวนี้คือตัวปัญหา
อืม อืม
ซึ่งถามว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็แสวงหาเหมือนกันไม่ได้ต่างกับคนสมัยนี้เลยนั้นสมัยนี้ก็มีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเช่นเกม
อืม อืม อ่ะ
อืม
อ่าเข้ามาตอบสนองไออามิสสุขเนี่ยคือสุขภายนอกเนี่ย
อืม อ่ะ
เข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าเราเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยให้เกิดประโยชน์มันก็โอเค
อืม
คือความสุขพื้นฐานเนี่ยมันมีเนี่ยมันมีทำให้เราเสพมันมีทำให้เราแบบ ต้องเกื้อกูลใช่ไหมอย่าผลักไสไล่ส่ง
อืม
งั้นเราต้องเข้าใจว่ายังไงพื้นฐานเราก็ไม่สามารถพ้นเรื่องธรรมชาติไปได้อยู่แล้วงั้นเราต้องเวลาเกิดอะไรขึ้นก็ตามความสุขพื้นฐานเนี่ยเราต้องถามตัวเองว่าหนึ่งเราห่างเหินหรือเปล่าสองเราแปลกแยกหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังสมัยก่อนเราอยู่กับธรรมชาติเยอะเราอยู่กับธรรมชาติแต่บางทีเราก็รู้สึกแปลกแยก
อืม อืม
ก็มีอ่ะสมมุติง่ายๆเราบอกว่าเป็นคนสมัยนี้นะ เวลาเราบอกว่าเราอยากพักผ่อนฉันไม่ไหวละฉันจะบินไปไปไหนดีวะใกล้ๆตอนนี้ไปต่างประเทศไม่ได้นะสมมติบอกว่าฉันจะไปอยู่บนดอยบน
อืม
เอ่อเชียงใหม่
เชียงใหม่
อืม
อืม
สักสัปดาห์หนึ่ง เราไปอยู่แล้วธรรมชาติอากาศดีแต่ใจมันคิดตลอดเลยว่า
อืม
โอ้ยอดขายเป็นไงวะ มันแบบ
อืมอืม
อืมบิตคอยเป็นไงวะแอมบิตคอยเป็นไงนะ ตอนนี้หลักเป็นยังไงนะตอนนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยว่าแบบ
เขียว
อืมอืม
อ่า
เฮ้ยจะ
อืม
ขายจะซื้ออืมไงไม่รู้อ่ะ
อืม
นี่คือการที่อยู่กับธรรมชาติแต่เรารู้สึกแปลกแยกเพราะเราไม่ได้อยู่กับสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
อืม
อ่า
เนี่ยเพราะนั้นประเด็นสำคัญก็คือว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะความสุขอะไรก็ตาม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นความสุขจากธรรมชาติก็ตามความสุขกับมิตรภาพเพื่อนฝูงก็ตามผู้คนก็ตามหรือเป็นความสุขที่เกิดจากกิจกรรมที่เราทำก็ตาม
อืม อืม
เราต้องไม่ห่างเหินแล้วเราก็ต้องไม่แปลกแยก
อืม
อ่ามันถ้าเราทำให้มันถูกต้องคืออยู่กับธรรมชาติอย่างถูกต้องเข้าใจธรรมชาติอย่างถูกต้องเราก็จะรู้สึกว่าเราอยู่กับมันได้เราจะไม่ห่างเหินกับมันงั้นเราก็ไม่ควรจะทิ้งธรรมชาติไปเลยหรือแม้
อ๋อ เหมือนมีบางคนที่เขาแบบไม่ชอบเที่ยวธรรมชาติเพราะว่าเขา
อืม
อืม
ไปแล้วเขาไม่ได้อิน
ใช่แต่มันต้องหายใจไหมล่ะ
เออ อ่ะเข้าใจ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจว่าพื้นฐานก็มีสุดท้ายมันก็ไปซื้อเครื่องฟอกอากาศมาอยู่ดีวะ
<laughs> ถูก
ใช่ไหมมันก็ไม่พ้นธรรมชาติอยู่ดีแล้วเรื่องความสัมพันธ์กับบุคคลก็ตามเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้จะเลี่ยงไงให้ตายมันก็เลี่ยงไม่ได้เพราะนั้น
อืม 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 อืม
เราอยู่กับมันเราอย่าอย่าอย่าทำตัวแปลกแยกเมื่อไหร่ก็ตามฉันทำตัวอินดี้ฉันไม่แคร์ใครจะเป็นแบบเนี้ยไม่แคร์ใครอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แล้วมันเกิดความทุกข์ตามมาแน่นอนไม่มีทางรอดอย่าทำตัวแปลกแยก
อืม อืม
อยู่ยังไงก็ต้องเข้าใจแบบนั้นและสุดท้ายกิจกรรมที่เกิดขึ้นอ่ะถ้ามันเกิดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์
อืม อืม
อย่างเช่นวันนี้พี่ๆนาถาทั้งหลายแหล่ทั้งพี่ออฟทั้งใหม่ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทั้งตาลเอาของลงเรือไปบริจาคนี่การคือการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์
อืม
อืม
ครับ
จะสังเกตว่าการทำกิจกรรมแล้วก่อให้เกิดประโยชน์จะไม่ไปตอบสนองกามสุขโดยเด็ดขาด
อ่า
เพราะทำแล้วมันเกิดความสบายใจ
อืม
เกิดทำแล้วมันเกิดความสุขแบบพื้นฐานที่รู้สึกว่าเราได้ให้เราได้ทำนี่คือ
ครับ
อืม
สิ่งที่เขาสร้างบุญด้วยตัวเขาเอง
อืม
มันจะเป็นปัจจัยที่อยู่แบบสบายๆพื้นฐานกิจกรรมข้อที่สามมันจะไม่ไปถึงกามสุขหรืออามิสทะอา อามิสสุข
อืม
มันจะไม่รู้สึกห่างเหินว่าจะเข้าใจ
อืม
มันจะไม่ได้ตอบสนองคือมันความอิ่มจากการที่เอาของไปให้เขาอ่ะ
อืม
อืม
มันอิ่มมากกว่าการไปกินซูชิโอมากาเสะนะครับว่า
อืมอิ่มบุญอิ่มใจ
เออ เออเออประมาณนั้นแหละนั้นก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยมันคือการอยู่กับธรรมชาติ
อืม
สุดท้ายเนี่ยก็คือนี่คือสิ่งที่พระพุทธองค์คุย กับพระสารีบุตร
อ๋
อ
เออื
อ
ม
เนาะประมาณนี้คือทั้งหมดเนี่ยก็คือจะสรุปนิดนึงก็คือว่า
ค่ะ
ในทางพุทธเนี่ยพุทธศาสนาเขาไม่เคยสอนให้เราแปลกแยกหรือ ออกมาจากสังคม อันนั้นเนี่ยไม่ถือว่าเป็นพุทธ คนที่แบบแปลกแยกมาจากสังคมไปเป็นฤาษีนึกออกปะทำตัวอินดี้อยู่คนเดียวพระเขายังไม่ให้อยู่คนเดียวเลยใช่ไหม
ถูกครับ
พระต้องอยู่รวมกันเขาเรียกว่า
สงฆ์
สงฆ์เป็นสงฆ์เป็นสังฆะคือแบบเพราะนั้นเนี่ยพระก็จะมีข้อกำหนดว่าอยู่คนเดียวแล้วบอกว่าฉันปฏิบัติอยู่คนเดียวนั่งอยู่ในถ้ำในป่าคนเดียวตลอดทั้งชีวิตอันนี้ไม่โอเคนะ
อืม อืม อืม
อันนี้ไม่โอเค
อ
เพราะนั้นืต้องอยู่กับเป็นสังคมเพื่อให้รู้ว่าความเป็นจริงมันคืออะไรอย่าหลีกหนีออกมาจากความเป็นจริง
ม อ๋อมันเหมือนเป็นการหนี
ใช่ไม่ถูกไม่ถูกขนาดพระไปธุดงค์เขายังต้องแบบมีกำหนดเลยว่าระยะเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาต้องเดินไปเดินบิณฑบาตให้คนใส่บาตรได้
อืม
ไม่ว่าจะอยู่ป่าไงก็ตามแล้วก็
อ่าถูก
อืม
จะมีกำหนดว่าห้ามอยู่เกินเท่าไหร่เท่าไหร่ตามครูบาอาจารย์บอกสมมติได้ไปบอกอยู่อาทิตย์นึงเดือนนึงแล้วต้องกลับมานะ
อืม
อืม
จะไปอยู่ยาวๆเงี้ยไม่ถูก
มันเป็น
ต้องอยู่ร่วมกันเป็น
เหมือนคล้ายๆหนีปัญหาด้วยไหมหนีกิเลส
ใช่หนีไม่ได้ หนีไม่ได้
ไม่อยากเจอเลยอืม
ใช่เพราะทุกอย่างมันชดเชยกันได้ก็คือสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของ อาร์ วี มันก็สามารถสอนเราได้ว่าถ้าเราอยากอยู่ร่วมในสังคมให้มันถูกต้องหนึ่งคืออยู่กับธรรมชาติอย่าทิ้งธรรมชาติถูกไหมเล่นเกมได้อย่าทิ้งธรรมชาติ
ครับ อืม
อืม
อย่าทิ้งความเป็นจริงว่าเราก็ยังต้องหายใจอยู่เราก็ต้องการ
อืม
ออกซิเจนอยู่ถูกไหมอันที่สองต่อให้เราอยู่กับอะไรก็ตามเราอย่าอย่าไปห่างเหินกับสิ่งที่เราเป็นอยู่
อืม อืม
อืมแล้วก็อยู่ร่วมกับสังคมต้องได้
อืม
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเล่นเกมแล้วแบบอยู่กับใครไม่ได้คุยกับใครไม่ได้ไม่รู้เรื่องคุยกับคนในเกมดีกว่าอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ถูกแล้วคุณก็กำลังมีความห่างเหิน
อ่า อืม อืม
ถูกป่ะก็ไม่ใช่แล้วก็กิจกรรมที่ทำอ่ะไม่ว่าจะเล่นเกมก็ตามขอให้เป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์
ครับ
ทำแล้วก็เข้าใจมากขึ้นไม่ใช่ไปด่าไปบ้าบอคอแตกกัน
อ่ะเนี่ยเนี่ยเล่นแล้วหัวร้อน
เออ
อ่า
ด่าไหม
นั่นแหละ
ไม่แป้งไม่ด่าแป้งเล่นแป้งไม่ไม่แป้งเล่นแล้วหลับ
ไม่ด่าเลยเหรอ อ๋อเหรอ
เพราะนั้นก็คือสุดท้ายแล้วมันมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่นั้นมันเกื้อกูลเราหรือเปล่า
อืม อ่า
ถ้าสิ่งสิ่งนั้นมันเกื้อกูลเรานะทำอะไรก็ได้
อ่า
แต่สิ่งที่นั้นมันเกื้อกูลแล้วแต่เราดันไม่เกื้อกูลตัวเองอ่ะเราเป็นหาเรื่องเองอ่ะหัวร้อนเองอ่ะเกมไม่ได้ผิดนะ
อ่า อ่า อืม อืม
เราผิดเอง
อาจจะมีหัวร้อนบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นแล้วผ่อนคลายรู้สึกเกมมันทำให้เราผ่อนคลายมากกว่า
เล่นแล้วหลับนะฮะ
เล่นแล้วหลับค่ะ
ครับ
โอ้ยอันนี้ก็คือวันนี้คุยเรื่องจริต
อ่
ครับ
จริตของมนุษย์ที่มีหกอย่าง
า อืม
อืม
ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราไม่มีอะไรเลยเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะ
อืม
อืม
ทุกคนมีครบองค์ประกอบหมดมีมากมีน้อยก็ว่ากันไป
อืม
แล้วก็ในธรรมดาจริตทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราก็แสวงหาความสุขบนพื้นฐานของความเป็น ธรรมชาติอะ
อืม
ทั้งเรื่องของธรรมชาติทั้งเรื่องการอยู่ด้วยกันในสังคมและกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์
อืม
แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
เล่นให้แต่เพียงพอเนาะมีส่ติในทุกการกระทำ
ใช ใช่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 